กลับมาอีกครั้ง เต๋อกางเกง กับการโล้ชิงช้า ไม่ได้เล่นนาน โอ้ย2 อาทิตย์ที่ผ่านมา ฝนตกตลอดตลอด ภารกิจของบ้านเราก็คือการทาสีบ้าน หยุดมา2 อาทิตย์ อาทิตย์แรกไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ได้ทา ไม่ได้ทำอะไรเลย รอฝนตก ไปเที่ยวไหนก็ไม่ได้ เต็มที่ก็ได้แต่ไปกินข้าวข้างนอก จะไปเดินอะไรเยอะแยะก็ไม่ได้ โคโรนาก็ระบาด อาทิตย์ที่2ก็ยังตกอยู่ รอจน ประมาณ อีกครึ่งอาทิตย์ อากาศดีขึ้นมานิดนึง ก็เลยทาสีไป3-4 วันนี่แหละ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ 3 วัน ทาสีบ้าน ภายนอก เหนื่อยเลย อุปกรณ์เราก็มี สี อุปกรณ์ทาสีแล้วเราก็ซื้อบันได สูงๆมาอันนึง เอาไว้ปีนทาที่สูงที่ไม่ถึง ก็ลงทุนไปหลาย แต่ถ้าจ้างเขาแพงกว่านี้เยอะ คุยกับแม่ลูก สรุปปีนี้เราก็ได้ ทาสีบ้าน ซ่อมแซมไม่ใช่ซ่อมแซมสิ ทำห้องน้ำใหม่เลยแหละ ไม่ใช่ซ่อม 2 อย่าง ติดตั้งเครื่องอะไรวะ เขาเรียกเครื่อง ตรวจ การไหลของน้ำ ตรงที่หัวปั๊มใหญ่เลย เช่น คือถ้ามีน้ำรั่วอะไรเงี้ย มันก็จะส่งสัญญาณ หรือมีสัญญาณการใช้น้ำผิดปกติ มันก็จะมีสัญญาณเตือนเหมือนสัญญาณนิรภัยเลย ถ้ามีการใช้น้ำผิดปกตินะ เช่นน้ำรั่วน้ำซึมอะไรอย่างเงี้ย การติดตัวนี้ดีอย่างก็คือ ประกันจะชอบ ประกันก็จะลดราคาค่าบ้านให้หน่อยนึง เพราะว่าถือว่ามี ตัว safety ความปลอดภัย ภายในบ้าน เฮ้ยทำไมมัน วนๆนะภาวิน ทำไมมันเป็นวงกลม ภาวิน โอ้วันนี้มืดมาอีกแล้วแม่ว่าจะพาลูกไปเล่นสนามเด็กเล่นไปเล่นทรายซะหน่อย อยากไปเล่นไหมทรายอ่ะ อยากเล่นไหม เดี๋ยวพาเล่นทราย ที่ตักทรายก็ไม่ได้ซื้อมาให้จริงๆเราต้องมีที่ตักทรายด้วย ไม่ได้ซื้อมาเลยมีแต่กระป๋องน้ำ คิดแต่ว่าเอาไปเล่นน้ำอย่างเดียว นี่แม่เห็นแล้วแม่เห็นแล้วแม่เห็นแล้วอุ้ยไป นั่นน่ะนั่นน่ะไอ้นี่ นั่งหน้านี้ฮะ โหนี่เมื่อเช้าพาวินกินข้าวเยอะมากข้าวต้มปลานิล ไข่ตุ๋น ต่อด้วยมะละกอ พอนอนกลางวันอิ่มจัดเลยไม่ได้กินอะไรเลยหลับยาวเลย ตื่นมาอีกทีหิวเลยใช่ไหมปวดอื้อป่ะเนี่ยฮะแม่พาไปอื้อ2 รอบแล้วไม่อื้อ ตื่นมาอีกทีบ่ายโมง พามากินอะโวคาโดหมดไปครึ่งลูก โอ้ยกินขนมปังครัวซองไปหน่อยนึง แล้วก็กินนมจืด นมจืดเลยนมโคนมวัว นมวัวแท้ๆชอบกินแช่เย็นกินแทนน้ำ ฝึกกิน โตแล้วฝึกกินละเดี๋ยวไปที่โรงเรียนเขาจะให้กินบ่อย แล้วก็ยังไม่ได้กินนมอีกรอบนึงเลยเนี่ยเดี๋ยวต้องกินแล้วเนี่ย ขาดนมไปหลายชั่วโมง เดี๋ยวคุณเธอจะอยาก โตขึ้นบ้างไหมเนี่ยภาวิน กว่าจะไป ชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงก็อีก ภาวินต้องอายุขวบครึ่งอ่ะ18 เดือน นี่ภาวินเพิ่ง ขวบกับอีก2 เดือนเองกำลังจะ2 เดือนแล้วเนี่ย ขวบกัน จะ14 เดือนแล้วภาวิน รู้สึกไงบ้างคะ โตแล้วรู้สึกไงบ้าง เมื่อไหร่จะคุยกับแม่รู้เรื่องสักที มาม่าก่อน มาแต่เดี๋ยวนี้เขาก็ เล่นตลกให้ดูบ่อยๆอยู่นะ ทำหน้าแอ๊บแบ๊วชวนเล่นชวนหัวเราะชวนขำ มีอะไรอีกอะ แล้วก็ เต้นท่าไก่ไก่ ชอบดนตรีชอบเพลงเต้นเดี๋ยวนี้ออกท่าทางเต้นเยอะ มีอะไรอีก มีอะไรอีกเร็วๆนึกก่อนนึกก่อน อ้ำอ้ำมัมมัม พูดอ้ามอย่างเงี้ยอ้ำชัดมาก แม่นี่ยังไม่ได้เลย เวลาปะปะนี่ชัดมากปะ จะไปไหนเนี่ยโอ้โหกลางมือเลยอะ ช่วงนี้ขี้อ้อนอยากให้อุ้มเวลาอุ้มแล้วก็ไม่อยากลงขี้อ้อนมากเลย แล้วก็ชอบเล่นอะไรแบบปิดๆเปิดๆอะ เวลาเห็นใครเปิดประตูก็จะไปดันประตูปิด เวลาแม่เข้าห้องน้ำก็จะรีบปิดประตูพอเปิดตู้เย็นก็จะมารีบผลักปิด ชอบเล่นไอ้แก้วน้ำมีฝาปิดพอปิดฝาได้ก็ดีใจ ดีใจเวอร์เลยดีใจเวอร์เลย เดินได้นานขึ้น แต่ยังไม่ค่อยชอบเดินเท่าไหร่ ทำไมไม่รู้เหมือนกัน กลัวเจ็บมั้ง ขี้เกียจหรือเปล่าไม่รู้ ขี้อ้อนช่วงเนี้ย ขี้อ้อน หน้าตาแบบว่าร้องไห้แล้วแบบโอ๊ยน่าสงสาร หน้าตาน่าสงสารมาก งองแงนิดหน่อยตามอายุ ได้ไงครับ ถ้าใครพูดแรงๆก็จะโกรธอย่างเช่นเรียกชื่อแบบ เสียงเข้มๆอ่ะก็เหมือนแบบดุเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ชอบเขาก็จะรู้นะ รู้อารมณ์รู้น้ำเสียงของคนที่พูดด้วย ทำเสียงขู่ ปวดอื้อป่ะเนี่ยฮะ เมื่อคืนดีหน่อยไม่งองแงทำไมอ่ะอาจจะลงแล้วเหรอ เป็นไรลูกไม่ง่วงนะไม่ง่วงภาวินยังไม่ง่วงภาวินเพิ่งตื่นนอนจากกลางวัน <laughs> ทำไมมันเหมือนมันจะหลับเลยวะ เอ้ย ทำไมอะลูก ทำไมอยู่ๆหน้าเป็นงั้นน่ะ กาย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 แสบตาแดดร้อน ไปละเดี๋ยวพาน้องวินเปลี่ยนอิริยาบถหน่อยดูหน้ามุ้ยแล้วอ่ะ พาวินแม่จะพาเดี๋ยวแม่พาลูกเดินรถเข็นไปเล่นตรงนู้นดีกว่าปะ ไปไหม เดี๋ยวแม่พาไปนะไปเล่นทรายปะ โอเคครับ bye bye ครับ พานั่งรถเข็นดีกว่าให้นั่งรถเข็นไปเดี๋ยวแม่พาไปไปไหม ไปไหมไปเฮ้ยเด้อ bye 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 ยัง bye bye ยัง bye bye ยังอ่ะไม่ bye bye เหรอ หิวนมปะเนี่ย ไม่กินนมนานหลายชั่วโมงแล้ว ไปทำอะไรสักอย่างดีกว่าเราไป bye bye ครับ